ไปชั้นสองห้องน้ำห้องน้ำหญิงด้วยแล้วกูต้องเข้าห้องน้ำหญิงกัน อันนี้ห้องน้ำชายนะ เฮ้ย อันนี้กูไม่กลัวโดนผีหลอกกูกลัวโดน เขามาจับกูห้องน้ำหญิง ไอโชว์หายไปไหน อุ้ยเฮีย เรากำลังเดินไปตึก เอส ซี แอล นะครับ ตึกที่เราเคยใช้เรียน แลบฟิสิกส์ กับอาจารย์เบนตัน ประตูปิดน่าจะล็อก นี่ครับ มอกอมันมอล้างตอนคืน ไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่ มีแต่สิ่งไม่มีชีวิต เต็มเลยเจอได้ยัง นี่นะครับ Living Way นะครับเขาปิดประตูไว้ด้วยความสามารถที่จะเป็นนักกีฬาสามารถโดดข้ามรั้วมาได้ เมื่อกี้โดดข้ามรั้วมาแต่ไม่ได้ถ่ายให้ดู ตรงนี้นะครับจริงๆมันต้องมีคนปั่นจักรยานคนหนึ่งนะครับแล้วก็คนหนึ่งนั่งซ้อนท้าย หันหน้าไปอีกฝั่งหนึ่งเอาหลังชนกัน แล้วบอกคนข้างหลังจะเจอ นี่ครับอันนี้ถือว่า สมมติเป็นคนปั่นจักรยานนะ กูเอาหลังชน ไม่เจอนะ นั่นไอโบนะ ซูมได้ นี่ครับมีหมามาช่วยอยู่เฮ้ยสุดทางคือเพิ่งเจอหรือว่าตรงนี้คือ Living Way
ก็เนี่ย ตรงเนี้ยรถวิ่งไปหมด
เฮ้ยมันโผล่สองตัวแล้วนี่ไงวิ่งตามจริงเลย
โอ้มันน่ารัก
หันหลัง หันหลังแล้วแบบ หันหลังชนกับคนปั่นครับก็จะเจอวิ่งตามอย่างนี้แหละ <laughs> แต่ไม่ใช่ผี หมา ตรงนี้มันดูแบบ <laughs> ดูหรูเกินไปที่จะมีผีเออแม่งดูดีมากเลยเว้ยแสงแสงไฟอะไรติด
นึกว่าอยู่เกาหลีไอ้เหี้ย
เออ มันคืออะไร
แหล่งกำเนิดพลังงานเกษตรเว้ย
อันนี้เสียงมาจากต้นไม้
ใช่มันเป็นต้นไม้เกษตรเลย
ใครอยากรู้มาเข้าเกษตรนะครับ เกษตรจะมีผีได้ไงไฟก็เปิดทุกที่ยามก็อยู่ทุกที่ บีมก็อยู่ทุกที่ ไม่มีครับเกษตรใครเล่าเรื่องเล่าอะไรนี่ หรือว่าต้องมาตอนเที่ยงคืนรอบนี้มาไวเกินไป จากสถิตินะครับ ผมอยู่เกษตรมา หนึ่งเทอม เข้ามาเกษตรตอนเช้ากับตอนคืน ตอนเช้าโดนหลอกเยอะกว่านะครับ ตอนคืนไม่เคยโดนหลอกเลย ตอนเช้าโดนผู้สาวหลอกนะครับตอนคืนผีไม่เคยหลอก จะมีซอกให้เดินเข้า ว่าเจอเจอตรงนี้ละมืดสุดละ ทำไมแฟลชกู ไม่สว่าง นี่นะครับ เออปล่อยให้เพื่อนคนหนึ่งพิสูจน์นะครับโดยการ ปั่นจักรยานไปคนเดียวนะครับ ส่วนกูนั่งมอเตอร์ไซค์